โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม เจสซี่สล็อตนะเออใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนเออ วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนั้นเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลองทักไปถามเขาดูนะเพื่อนเออวันนี้ก็มาเล่นเกมมาจองเวหนึ่งนะโอเค ไป เออก็ เอาทุนมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเพื่อนเออ ก็ขอเริ่มที่ bet เจ็ดก่อนแล้วกัน bet เจ็ดจะเจ็บหรือเปล่านะอืมสวยโอ้ยมาถึงยี่สิบแปดบาทเลยเพื่อนสวยงามมาถึงยี่สิบเก้าบาทเฮ้ยมาดีอยู่นะมาดีอยู่นะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่ามาดีอยู่นะเช้านี้เออได้เรื่องเลยได้เรื่องเลย โอ้โห เป็นไง วันนี้หมาหมาลูกพ่อจะเฉิดฉายหรือเปล่าน้องๆจะเฉิดฉายหรือเปล่าหมาหมาเนี่ยอืม หมาหมาก็คือไอตัวนี้นะเพื่อนเออ อย่าไปงงอย่าไปแกะอย่าไปโกะสปะโดสปะเดะสวยงามมาแล้วจ้ะยังไงฮะขีดสวยงามหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทวายสองตัวสวยงามสิบบาทมาแล้วจ้ะยังไงต่อยังไงต่ออือหือ ไม่ไหลรัวๆเลยล่ะเออดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะเพื่อนเออได้เรื่องอยู่ เออขอโทษเพื่อนขอโทษ อืม ก็กำไรมานิดหน่อยละอืมมีแต่ได้กับได้หรือเปล่าเนี่ยเออหรือว่ามีแต่เสียกับเสียเออ ไอ้เหี้ย ก็ทุนมาแค่ร้อยห้าสิบบาทนะไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะเพื่อนเออ เฮ้ยหมาหมาลูกพ่อ แตกไม่โหดเลยวันเนี้ย หมามามาหน่อยลูกเออสวยงาม ยังไงโอ้โหไม่มีต่อว่ะเฮ้ย เกินปุยมุย มันเกินปุยมุย มันเกินกีริอากีริโต อา อาโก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 กี สวดยอดมามาดิไพ่มาสวยงามแปดสี่บาทยังไงต่อหมามาลูกพ่อหมามาลูกพ่อช่องสามต้องมาแล้วล่ะโอ้โหยไอ้เหี้ยหมามาช่องสามโอ้โหไม่เฉิดฉายเลยว่าฮัลโหลหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะเพื่อนเออ กำไรก็มาได้เรื่องอยู่จะสองร้อยกำไรมาสองร้อยประมาณสองร้อยเพื่อนเออ ก็เพื่อนคนไหนที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันเออ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อโอเค you know you okay okay are you ready what เอ๊ะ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  what เอ๊ะเอ๊ะ what เอ๊ะเอ๊ะ what เอ๊ะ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  เฮ้ยเฮ้ยเออมาดิยี่สิบแปดบาทยังไงสองขีดมาแล้วยังไงนี้ยี่สิบเก้าบาทยังไงต่อสวยงามไอ้เหี้ยหมามาไม่มาเลยว่ะลูกรักไอ้ลูกรักไอ้ลูกรักของพี่ไอ้ลูกโอ้โหอีกนิดเดียวจะลงก็ไม่ลงเนาะ ไอ้เหี้ยอีกตัวเดียวเองฮัลโหล คือแบบอะไรครับเนี่ยจะแตกไม่แตกนะไอ้เหี้ยเออ เอ้ยเอ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวยงาม มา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  มามาลูกพ่อหมามาลูกพ่อนี่แหละหมามาสามสิบเอ็ดบาทแล้วยังไงต่อไม่ combo เลย combo ไม่สุดเลยว่ะเฮ้ยฮัลโหล นี่ bet เจ็ดนะเนี่ย bet เจ็ดนะเจ็ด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 อ่ะ เออนี่ไงหมามามาขอแบบขอแบบปังๆอ่ะลูกๆขอแบบปังๆอ่ะวายสองตัวยังไงสวยงามพระรามเป็ด เออสวยงามอุ้ยสองร้อยสิบบาทเพื่อนๆโอ้หมามามาอีกแล้วสามสิบเอ็ดบาทนะเพื่อนโอ้โหได้เรื่องเลยดอกนี้ได้เรื่องเลยนะน้องๆเออได้มาสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเด้อมาก็ อ่ะขึ้น bet ดีกว่าเอ้ย อ่ะอยู่ที่ bet เจ็ดก่อนเพื่อนๆเออไปสักสามสิบหมุนไปก่อนสามสิบหมุนไปก่อนโอเคอยู่เลยดิ โดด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 เอะเอะวะเอะเอะวะเอะเอะ โอ้โหสวยงามสามสิบบาทไอแดงลูกพ่อเออมาดิสามร้อยสามสิบหกบาทโอ้โห ดอกนี้สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยลูกๆดอกนี้สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยยังไงโอ้โห ไอเขียวลูกพ่อไม่มาเสียดายเว้ย ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ล่ะน้องๆเออ ไอเหี้ยสี่ร้อยเก้าบาทนะเพื่อนๆเออ เลขเก้านี่ก็คือเป็นเลขนำโชคของผมนะเพื่อนเออตอนนี้กำไรขึ้นมาพันหนึ่งร้อยแล้วนะเออเดี๋ยวจะขึ้น bet ให้แล้วเพื่อนๆโอ้โหฟรีสปินเข้าอีกจ้าน้องๆโอ้ my god โอ้ my god เลยจะแจกหรือเปล่าน้องๆจะแจกหรือเปล่าต้องมาดูกันนะเออ มาดิมาหน่อยดิมาหน่อยดิฮัลโหล มาหน่อยดิฮัลโหล โอ้ my god โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยงามสองโกมาแล้วยังไงต่อ อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยน้องๆเออมาหน่อยมาหน่อยดิลูกๆมาหน่อยดิลูกมาหน่อยดิลูกฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเลสเลตเครสเดินน้องๆเออ มาหน่อยก็ได้ฮัลโหลเฮียจะบอกนะว่าแจกแจกไม่หนึ่งร้อยอ่ะเฮ้ย นี่เข้าฟรีนะเว้ยเฮ้ยฮัลโหล เข้าฟรีนะเว้ยเกินไปมุ้ย เกินปุยมุ้ยหรือเปล่าดอกนี้เฮียเออมามาสิบเอ็ดบาทยังไงยังไงต่อโหอย่าบอกนะไม่ถึงร้อยเฮ้ยสวยงามยังไงไอแดงลูกพ่อสวยงามดอกนี้หกสิบสี่บาทถึงร้อยแล้วแต่มึงไม่ถึงห้าร้อยโอ้โห bet เจ็ดเอียเข้าฟรีคือเกลือมาก เกลือไม่ไหวเลยว่ะเฮ้ยมึงโกรธกูหรือเปล่าเนี่ยหนึ่งร้อยบาททวนนะเออไอ้เฮีย คืออะไรครับเนี่ย โอ้โหกูว่ากูต้องขึ้น bet แล้วล่ะกูว่ากูต้องขึ้น bet แล้วล่ะไอ้เฮียไม่ไหวเลย มา ขอเป็น bet สิบแล้วกันเพื่อน มาดิ ขอแบบว่าเปิดเทอร์โบแล้วก็ขอสักห้าสิบหมุนไปเพื่อนห้าสิบหมุนไปเออไม่ได้หวั่นอยู่ละน้องๆสวยงามเออมาที่หกสิบหกบาทยังไงดอกนี้หกสิบบาทมาอีกแล้วโอ้โหหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทนะเมื่อกี้เออสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยอ่า ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะเออดูดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามเด็ดขาดเออเออก็ถ้าเกิดใครดูผมก็ อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ อยู่ในครอบอืมเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในมือผู้ปกครองนะเออ หรือผู้ปกครองอยากจะเล่นสนใจแต่งง่ายแต่งดีผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อน ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยแต่ตอนนี้มันเงียบเฮ้ยเกินไปมาดิยี่สิบบาทยังไงต่อเออมันก็ไหลเรื่อยๆนะมันไม่ได้เงียบตลอดนะเออสวยงามยังไงอือหือ เออมาดิมาดิโอ้โหคอมโบทีละนิดทีละหน่อยเฮียขยักขยอยมากเลยฮัลโหล ฮัลโหลขยักเออมาสิบเอ็ดบาทยังไงต่อโอ้โห ไอ้เหี้ยไม่คอมโบให้กูเลยว่ะฮัลโหลยี่สิบบาทมาเลยยังไงต่อเออมาดิสิบหกบาทยังไงเออ เกินปุยมุ้ยไอ้ลูกพ่อไอ้หมาหมาไม่มาเลยว่ะฮัลโหลหมาหมาไม่มาเลยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าน้อง อืม ไอ้เหี้ย กำไรเหลือพันหนึ่งแล้วโอ้โหเกินไปมุ้ย ไม่เป็นไรเพื่อนเราเอาทุนมา เราทุนมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะตอนนี้ขึ้นมาหลักพันก็ถือว่าโชคดีมากเออ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากแตกง่ายแตกดีหรืออยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเออ โอเคอายุเลยเลย โอเคหรือเปล่า ก็ใครอยากเข้าก็ทักไปถามเขาดูนะเพื่อนเออ สวยงามโอ้โห ไอ้เหี้ยคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะเดี๋ยวกูขึ้น bet โหดเลยเอาไหมกูขึ้นแบบ bet ปากหนักๆเลยเอาไหมไอ้เหี้ย ไม่แตกกูเนี่ย bet สิบมาไอ้เหี้ยสวยแดงโอ้โหดูดีดอกนี้แดงไม่เข้าอ่ะ คือแบบ เริ่มแล้วเริ่มแล้วกูว่ากู เริ่มแล้วไอ้เหี้ย มาหน่อยดิเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าฮัลโหลเออมาแปดบาทยังไงต่อ อะไรอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายคืออะไรครับเนี่ยมาจอง ไอ้จองหนึ่งฮะเป็นอะไรฮึ ต้องโดนแส้ตีตูดใช่ปะหื สิบสองบาทแล้วโอ้โหเฮีย คือแบบ เดี๋ยวกูขึ้นเบ็ด เอาเลยไหม เอาเลยไหมเพื่อนขึ้น bet โหดแม่งเลยไหมไอ้เหี้ยคือแบบ bet สิบมันมันไม่กระดิกเลยอะมีแต่รถแต่รถเนี่ยไอ้โหล อ่ะกูกูขอลองสักสิบหมุนไปก่อนมา ขอลองสักสิบหมุนไปก่อนโอเครู้เปล่า สวยงามนี่ไงสิบหมุนมาแล้วห้าสิบบาทยังไงต่อโอ้โห ไอ้เหี้ยไม่มาเลยว่ะเฮ้ย ไม่มาเลยว่ะโอ้โห มาดิเออได้เรื่องอยู่ ได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยสวยงามสองบาทแล้วยังไงต่อโอ้โหเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยอ่ะเออมาดิมาดิโอ้โห อ่ะขอสักสามที่หมุนสุดท้ายถ้ามึงไม่เข้า กูก็จะเลิก <laughs> กูก็จะเลิก <laughs> เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอนเข้ามาได้เด้อเออหรือใครที่มีสูตรดีๆเทคนิคดีๆก็แนะนำกันเข้ามาหน่อยคอมเมนต์บอกอุ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยดอกนี้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยโอ้ย เท่าไหร่สองร้อยแปดสิบบาทเพื่อนๆเออมันต้องอย่างนี้มันต้องขึ้นมาอย่างนี้ดิมาดิมาดิเฮียกูบอกว่าจะเลิกทีมึงมาเลยว่ะมาเลยเหรอโหล เออเฮ้ยเฮ้ยยะโยเอะเอะหมามามาแล้วหมามามาแล้วยังไงต่อลูกรักโอ้โหกูขึ้น bet ละกูขึ้น bet เป็นยี่เลยไหมไอ้เฮียเดี๋ยวมึงลงเดี๋ยวมึงลงเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นอะไรครับเนี่ย กูขึ้น bet เลยดีกว่ามา bet สามสิบแม่งเลยหวดเองไปเลยมาดิไอ้เฮียไม่ได้หวั่นอยู่แล้ววายสองตัวยังไงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทยังไงต่อดอกนี้ห้าโกมมาแล้วจ้ะแปดร้อยบาทเพื่อนๆแปดร้อยบาทวายสามตัวโอ้โหดอกนี้ สามพันบาทสามพันบาทโอ้โหดอกเดียวกูขึ้นไปสามสิบเป็นไงล่ะโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ my god หมามาลูกพ่อคือแบบว่าปังไม่ไหวเลยเออ ไอ้เหี้ยหนึ่งพันแล้วหนึ่งพันแล้วดอกนี้ได้เท่าไหร่เลย ดอกนี้ได้เท่าไหร่ละเฮ้ยใครที่อยากแต่งง่ายแต่ดีแบบผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะโอ้โหดอกนี้ได้มา สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะเพื่อนเออเป็นไงล่ะเปอร์เซ็นต์การแตกของมันนี่สุดปังไม่ไหวเลยเออ สุดติ่งกริ่งแมวเลยน้องๆโอเคหรือเปล่าโอเคอายุเลยเด้ โดโดโดเอะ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 ว่าเอะเอะว่าเอะเอะลงหรือเปล่าลงหรือเปล่ายังไงโอ้โห ไม่ลงล่ะครับพี่น้องเกินปุยมุย เกินปุยมุยมันเกินปีนี้อากีเลยต่ออาโกโลติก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 ิว สวยงามหมามามาแล้วหมามาลูกพ่อดอกนี้หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทยังไงต่อโอ้โหห้าโกดอกนี้ห้าร้อยสี่สิบบาทเพื่อนๆโอ้ my god ขึ้นเบสสามสิบทีคือแบบว่าปังไม่ไหวเลยหกร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะเพื่อนเออโอ้โห อือหือ โอ้ย โอ้ยเจ็บคอเพื่อนเออเหมือนเป็นโควิดหรือเปล่าเออ โอ้ยวางสองตัวดอกนี้แหละไอแดงลูกพ่อสองพันเก้าร้อยแปดสิบแปดบาทเพื่อนๆโอ้ my god โอ้อือหือ น้ำลายกูไหลเลยเฮีย โอ้ดอกเดียวดอกนี้ดอกนี้โอ้โหปังปังไม่ไหวเลยเพื่อนๆเอ้ยปังไม่ไหวเลยนะปังไม่ไหวเลยโอ้ my god เออเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลองไปทักถามเขาดูนะว่าเข้ายังไงแต่มันมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็มีสูตรในการเล่นของแต่ละเกมด้วย เออใครที่อยากรู้ ว่าเกมไหนแตกเวลาไหนก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ ใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลองทักไปถามเขาดูนะเพื่อนเออมาเดี๋ยวกดสักหน่อยพอแล้วไอ้เหี้ยได้กำไรมาเยอะแล้วเออกำไรมาไม่หวั่นไม่ไหวแล้วเออก็ อ่ะสองไม้ไปหนึ่ง สองอ่ะพอ พอเออเหี้ยพอก็พอ สวยงามสวยงามหมามามาลูกพ่อเออหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทยังไงกูจะเลิกแล้วดอกสุดท้ายเออสวยงามสี่ร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆสวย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 เลยมีแต่สวยกับสวยดอกนี้ได้มาหกร้อยสามบาทนะเพื่อนๆเออไม้สุดท้ายสามสิบบาทขอกดเศษให้หมดแล้วกันเพื่อนปังอือหือ อ่ะเบ็ดห้าตกสุดท้ายปังเออก็ พอดีกว่านะเพื่อนได้กำไรมาพอสมควรแล้วเออก็ใครที่ ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันเพื่อนเออจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนโอเคหรือเปล่าโอเค are you ready วัดเดี๋ยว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 เอ๊ะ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  ก็ ขอตัวไปก่อนละกันเมื่อวันนี้ก็กราบลาไปก่อนละกันบ๊ายบายจบจบเจอพรุ่งนี้บ๊ายบาย โฮโฮโฮอ่า อ่า